OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมมาเทียบค่าพลัง Tomiyasu นะครับผม Tomiyasu เนี่ยเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว booster นะครับผมล่าสุดเป็นแบ็กซ้ายว่ะ ปกติเป็นแบ็กขวาไม่ใช่เหรอ Tomiyasu เป็นแบ็กขวาแต่ก็เป็นแต่มันยืนได้ทั้งสองไม่ดิตัวล่าสุดได้สองฝั่งก็จริงแต่ตัวตัวก่อนอันนี้เนี่ยได้แค่ฝั่งเดียวแล้วก็ยืนกองหลังได้นะครับผมหาตัวที่ดีสุดก่อนแล้วกันนะครับตัวล่าสุดคือฟีเจอร์เขียวนะ เฮ้ยทำไมเฮ้ย มาเป็นแบบ big time ทุกปีเลยเหรอ เนี่ย big time มีสองเวอร์ชัน เฮ้ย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 ขี้โกงว่ะ อาร์เซนอลนะครับผมทีม partner นะ เก้าสามเก้าสามวันนี้เป็นแบ็คเออ เอ้า อันนี้แบ็คสายเกมรับ อันนี้แบ็คเกมรุก เอ้าเอาเกมรุกดิ เกมรับไม่เอานะครับผม เอาเกมรุกเอาอันนี้ก็อันนี้ก็เกมรับ ก็จะบอกว่าเกมเกมรับหมดเลยนะ เอาเกมรับหมดเลย แต่ฟีเจอร์เขียวแปลกแปลกประหลาดไปเป็นเกมรุกซะงั้นนะครับผม ฟีเจอร์เขียวเอาเกมรับหมดเลย ซึ่งซึ่งสไตล์สองสองอย่างเนี่ย มันสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรอยู่นะ มันเป็นแบ็คเหมือนกันก็จริงแต่มันต่างกันนะ อันเนี้ยขึ้นสูงแน่นอน ขึ้นสูงแน่ๆ และหลังหลังโล่ง อันเนี้ยไม่ขึ้นขึ้นเต็มที่ครึ่งสนาม และหลังเนี่ยคุมค่อนข้างดี อารมณ์แบบแบบเน้นเน้นเกมรับแบบเยอะๆนะครับผม เน้นเกมรับแบบเยอะนะฮะ เออว่ะมันเป็นสายเกมรับหมดเลยนี่หว่านะเนี่ยพอพอเป็นเกมรับมันก็อาจจะได้เกมรับขึ้นมานะแต่ไม่เยอะว่ะห่างกันไม่เยอะห่างกันไม่เยอะแต่มันแต่มันยืนต่ำมันยืนต่ำมันเล่นรับดีกว่ามันเล่นรับดีกว่าแบ็คจอมบุกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะเล่นรับดีกว่าแบ็คจอมบุกดีกว่าดีกว่าล้านเปอร์เซ็นต์อะนะอืมโอเคนะครับผมเกมรับเกมรุกมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วส่วนตัวผมทุกวันเนี้ยผมชอบแบ็คที่เน้นเกมรับเพราะว่าเกมรุกเนี่ยผมใช้กลางรุกสองตัวไงว่ามันมันก็ขึ้นสูงกันเยอะแล้วนะใช้เตโอนี่ไม่ได้เลยจริงใช้เตโอยืนใช้เตโอยืนยืนแบ็คไม่ได้เลยเพราะนั้นมันสายสายรุกแล้วก็เน้นจบสกอร์ด้วยขึ้นสูงชิบหายแล้วเวลากลับเดี๋ยวกลับไม่ทันจริงๆนะที่พอจะใช้ได้ก็มีตัว Epic Free คอสตากูต้าแล้วก็ ฝั่งขวามีกุนเด้ของบาซ่าอันนั้นเป็นแบ็คที่เกมรับจริงๆก็ถือว่าแน่นพอสมควรนะถ้าถ้าใช้แบ็คเกมรุกทั้งสองฝั่งเนี่ยบอกเลยว่ากองหลังเหลือแค่สองคนรับไม่ทันจริงๆเวลาโดนสวนกลับคือรับไม่ทันจริงๆนะก็เลยต้องเปลี่ยนแผนทุกวันนี้ก็ชอบใช้แบ็คเกมรับมากกว่านะมันอยู่ที่แผนด้วยนะครับผมมันอยู่ที่แผนด้วยถ้าเป็นสี่สองสองก็เล่นได้หมดแต่ถ้าเป็นแบบ สี่สองเอ่อสี่หนึ่งสองสามเนี่ยต้องแบ็คเกมรับเท่านั้นโอเคสองเวอร์ชันนี้จะเป็นฟีเจอร์เขียวกับฟีเจอร์ม่วงเป็นแบ็คจอมบุก นะที่เหลือเป็นแบ็คเกมรับหมดเลยนะก็เทียบไม่ได้นะเทียบไม่ได้ โอเคสองเวอร์ชันนี้แบ็คแบ็ค เป็นแบ็คเกมรุกเหมือนกันแต่คนละคนละตำแหน่งนะแต่แต่ตัวฟีเจอร์เขียวนะยืนไปขวาได้ไม่ใช่ปัญหานะมา โอ้โห stat แม่งอย่างกับอย่างกับคนละคนน่ะ ตัวล่าสุดเนี่ยเกมรุกโคตรดี ครองบอลได้จ่ายบอลดีจบสกอร์ดีกว่า เน้นตรงนี้ นะเน้นการทำเกมขึ้นเน้นการทำเกมรุกนะเน้นการทำเกมรุกนะครับผม ส่วนตัวฟีเจอร์ม่วงเนี่ยได้ความเร็ว ได้ความเร็วที่ดีกว่าแบบชัดเจนนะได้ความเร็วที่ดีกว่า แล้วก็ตัวล่าสุดจะได้พลังการยิงได้กระโดดโอ้โหนะแล้วก็แข็งแกร่ง balance stamina จะไปอยู่ที่ตัวตัวเก่า นะครับผม ส่วนเกมรับเนี่ยได้ตัวนี้สี่แล้วก็มีพวก Engagement Tackling Aggression ได้ตัวนี้ สูสี สูสีถ้าจะเป็นแบ็กจอมบุกเหรอ ตัวนี้ตัวฟีเจอร์เขียวมันมีข้อดีก็คือมันยืนซ้ายขวาได้เลย มันยืนซ้ายขวาได้แต่ตัวเนี้ยยืนไม่ได้ได้แค่ขวานะตัวนี้เนี่ยยืนซ้ายขวาได้ ข้อดีของแบ็กก็คือ speed เปิดบอลริมเส้นไหมเปิดบอลเท่ากัน นะจ่ายบอลตัวนี้ดีกว่า ครองบอลตัวนี้ดีกว่า ขึ้นเกมรุกตัวนี้ดีกว่า โอ้โห นะ เอาง่ายๆตัวฟีเจอร์ม่วงหลักๆที่ได้จริงๆนะก็คือความเร็ว ความเร็วแล้วก็ stamina ที่ผมมองว่ามันค่อนข้างสำคัญอะนะความเร็วแล้วก็ stamina balance ได้โอเค นะแล้วก็ มันมี stat เกมรับที่ดีกว่านะ นะมี stat เกมรับที่ดีกว่ามีการแย่งบอลนะครับผมความดุดันนะ tackling อะไรเงี้ย engagement อะไรเงี้ยดีกว่า อือแต่ถ้าเป็นแบ็กจอมบุกเนาะถ้าจะให้ผมเลือกใช้ผมใช้ตัวนี้ นะใช้ตัวนี้แต่ถ้าเป็นสไตล์แบ็กเกมรับเนี่ยตัวนี้ถือว่าโอเคแต่มันไม่ใช่มันเป็นเกมรุกนะมันเป็นเกมรุกอืม อืม โอเคนะครับผมถ้าจะให้เลือกใช้ผมใช้ฟีเจอร์เขียวนะด้วยความที่ ที่เป็นแบ็กเกมรุกนะคือมันขึ้นสูงอยู่แล้วถ้าไม่ได้บอลมันต้องเลี้ยงบอลดีด้วยนะครับผมมันต้องเลี้ยงบอลดีด้วยอาจจะมีจบสกอร์ได้บ้างจ่ายบอลต้องต้องดีด้วยนะครับผมแต่ความเร็วเนี่ยก็แอบเสียดายนะแอบเสียดายความเร็วนิดหน่อยมันก็ไม่ได้เร็วจัด นะมันไม่ได้เร็วจัด นะโอเคโอเคถ้าจะให้เลือกใช้ ก็ต้องเป็นฟีเจอร์เขียวส่วนตัวนะส่วนตัวนะก็ต้องเป็นฟีเจอร์เขียวดูด้วยสไตล์ดูตามสไตล์อะไรหลายอย่างนะมันต้องเป็นฟีเจอร์เขียวอยู่แล้วนะถ้าแต่ถ้าเป็นสไตล์แบ็กเกมรับเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างโอเคกว่านะตัวนี้จะค่อนข้างโอเคกว่า ซึ่งมันไม่ได้เน้นเกมรุกมากนะมันไม่ได้เน้นเกมรุกมากเพราะว่าถ้าเน้นไปมันก็ไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันเป็นเกมรับมันไม่ได้ขึ้นสูงขนาดที่จะไปยิงได้นะครับแต่ตัวเนี้ยไปแน่นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.